การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร
โรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย ตั้งอยู่เลขที่ 1/2 หมู่ 5 ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดใหญ่ อยู่ในเขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษ มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 886 คน บริหารงานโดยนางรัศมีจันทเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย และนางสาวเมรยาภาสี รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย ได้น้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ และหลักเศรษฐกิจพอเพียง ที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่ 9 โรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย จึงได้ทำการจัดทำนวัตกรรม Best Practice ด้าน 1 นักเรียน 1 อาชีพ มีงานทำมีอาชีพ ชื่อผลงาน เกตน้อย Job Model สู่อาชีพ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่ 1 Plan การวางแผน ศึกษาสภาพปัจจุบันของโรงเรียนวัดหนองเกตุน้อย K Knowledge of King's Philosophy การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ คู่มือแนวทางการดำเนินงานตามโครงการพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 E Eyeball พิจารณาเป้าประสงค์ องค์ประกอบ ตัวชี้วัดและพฤติกรรมบ่งชี้ของทุกระดับชั้น วิเคราะห์บริบท สภาพแวดล้อมของชุมชนท้องถิ่นทุกมิติ และการกำหนดหลักสูตรด้านอาชีพ T Team and Test เน้นการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม การทดสอบเพื่อการค้นพบพรสวรรค์จากการเรียนรู้ สู่การปฏิบัติจริง และการทำแบบสำรวจวัดแววด้านอาชีพ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และการวัดแววความถนัดทั้ง 9 ด้าน ตามทฤษฎีพหุปัญญาของ Howard Gardner ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 N Need Assessment and Network จัดประชุม กำหนดเป้าหมาย วางแผนจากการประเมินความต้องการของสถานศึกษาต่อการจัดการศึกษา เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านอาชีพ รวมถึงการสร้างเครือข่ายองค์กรทางการศึกษา การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ขั้นที่ 2 Do ดำเนินงานตามแผน O OCOP One Classroom One Product การดำเนินการจัดกิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ สู่งานทำสู่การมีอาชีพ ดำเนินการจัด One Classroom One Product OCOP ภายใต้รูปแบบเกตน้อย Job Model สู่อาชีพ ตามกระบวนการ 4 C's ดังนี้ C Classroom การเรียนรู้รูปแบบบูรณาการแบบ Active Learning เพื่ออาชีพ C Club การจัดกิจกรรมชุมนุมตลาดนัดอาชีพ C Competition กิจกรรมการแข่งขันในรูปแบบการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ C Career นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต I Innovation นักเรียนเกิดนวัตกรรมการเรียนรู้ การร่วมกันคิดร่วมกันทำ ส่งผลให้เกิดวิธีคิดใหม่ และการค้นพบสิ่งใหม่ๆ ขั้นที่ 3 Check การประเมินผล J Judge การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผลในกระบวนการขั้นตอนที่ดำเนินการไปแล้ว O Open to improvement การเปิดใจยอมรับการปรับปรุงแก้ไข การพัฒนางานให้ดีขึ้น ขั้นที่ 4 Action การปรับปรุงและพัฒนา B Best Practice รายงานการดำเนินงานสู่การจัดทำ Best Practice มีการขยายผลกับเครือข่ายคณะครูที่มาศึกษาดูงานจากโรงเรียนทั่วประเทศ จากกระบวนการนวัตกรรมดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะ 4 N's ดังนี้ Industrious นักเรียนมีความขยัน รักงาน สู้งาน ทำงานจนเสร็จ Income นักเรียนมีรายได้จากการทำงานระหว่างเรียน กิจกรรมทั้งในและนอกหลักสูตร Independent นักเรียนทำงานได้ตามความถนัด มีรายได้ พึ่งพาตนเองได้ Individual Learning Styles นักเรียนมีทักษะในการเรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจ จากการดำเนินงานโดยใช้รูปแบบเกตน้อย Job Model สู่อาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลดังนี้ ระดับประถมวัย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศลำดับ 4 การประกวดนวัตกรรมนักเรียนปฐมวัยระดับประเทศ ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ของการประกวดนวัตกรรมนักเรียนระดับประถมศึกษาระดับประเทศ ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลกิจกรรมบริษัทสร้างการดี กล้วยป๊อปพอเพียง ระดับคุณภาพดีมาก ระดับประเทศ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 กิจกรรมการแข่งขันทำอาหาร น้ำพริกผักสดเครื่องเคียง น้ำพริกผัดมัทฉะทรงเครื่อง การเผยแพร่ผลงานร่วมจัดนิทรรศการกับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขต 3 ซึ่งผลงานได้รับการยอมรับเชิงประจักษ์จากคณะครูผู้บริหารโรงเรียนทั่วประเทศที่มาศึกษาดูงานในปีการศึกษา 2565 ออกสู่ชุมชนโดยการจัดนิทรรศการ และจัดจำหน่ายสินค้าในชุมชน และมีการต่อยอดสินค้า โดยการจำหน่ายทางออนไลน์ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการขายมากยิ่งขึ้น